ท่านแม่รอพวกเราจนอยู่ไม่สุข เหตุใดพวกท่านถึงไปนานเพียงนี้ล่ะขอรับ ลี่เฉินบุตรชายคนเล็กวัยสี่ขวบรีบเดินออกมารับตรงถนน และพยายามช่วยลากรถด้วยพลังอันเต็มเปี่ยมของเขา แต่ทว่ารถลากกลับไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อย เมื่อลี่หงเห็นเช่นนั้นก็ยิ้มอ่อนให้บุตรชายคนเล็กที่มีใจอยากช่วยเหลือ แต่เขาตัวเล็กเกินไปจึงไม่สามารถช่วยได้ ลี่หงจึงบอกว่าหิวน้ำ เขาวิ่งสับขาสั้นๆเข้าไปในบ้านหาน้ำท่ามาให้พ่อด้วยความยินดี ชื่นใจนัก เขาชมบุตรชายคนเล็กด้วยน้ำเสียงอบอุ่น และส่งเสียงหัวเราะเบาๆอย่างเอ็นดู ท่านแม่ดูสิขอรับ เราได้ปลามาเยอะมากเลยขอรับ บุตรชายคนโตถือพวงปลาที่ร้อยมาอย่างดิบดี ยกชูขึ้นเหนือศีรษะด้วยท่าทางกระฉับกระเฉง ได้มาจากที่ใดกันถึงได้เยอะถึงเพียงนี้ แถมทุกตัวอวบอ้วนทั้งนั้น ลี่จงหัวเราะเสียงดัง แล้วบอกท่านแม่อย่างละเอียดว่า น้องรองเราเก่งกาจเพียงใด หวังลู่ยิ้มกว้างย่อตัวลงสวมกอดแล้วมองสาวน้อยที่ใส่มงกุฎดอกไม้อย่างรักใคร่ ลูกสาวข้าคือตัวนำโชคจริงๆ ทั้งแกงเห็ดที่อร่อย ลูกน้ำที่หอมหวานก็ถูกนางค้นพบ ถ้าจะมีอะไรที่แปลกมากกว่านี้ ข้าก็จะไม่สงสัยเลยที่นางทำได้ เพราะนางคือดวงใจของข้า ท่านแม่ น้องรองบอกว่าจะทำอาหารเลิศรสให้เราได้ทานด้วยนะขอรับ ดูเอาเถิด นางให้ข้ากับท่านพ่อช่วยเก็บยอดอ่อนของต้นไผ่มามากมายเลยนะขอรับ ไหนบอกแม่สิ เจ้าอยากทำอะไร เดี๋ยวแม่จะเป็นลูกมือช่วยเจ้าทำเอง ลู่หวังยิ้มบางๆ พร้อมลุกขึ้นหยิบปลาที่ร้อยเป็นพวงมาจากบุตรชาย แล้วยืนข้างกายลูกสาวก่อนที่จะพานางเข้าบ้าน ดูจากเหงื่อที่ไหลอาบแก้มน้อยๆ นางคงเหนื่อยล้าเอาการ นางหวังจึงพาบุตรสาวเข้าบ้านไปพักก่อน ข้าต้องใช้หน่อไม้กับเห็ดด้วย นางดึงมือผู้เป็นมารดาให้หยุดเดิน และชี้นิ้วไปบนรถลากที่มีของเต็มรถ เดี๋ยวพี่จะเอาไปให้ เจ้าตามท่านแม่เข้าไปในบ้านก่อนเถิด ลี่จงเข้าใจว่าแม่เป็นห่วงน้องรองที่เพิ่งหายไข้ ถึงภายนอกจะดูปกติ แต่รอยเขียวช้ำยังคงอยู่ภายใต้เสื้อผ้าอย่างชัดเจน ถึงน้องรองจะไม่พูดถึงมันอีก แต่ทุกคนก็ยังสลดใจกับเรื่องก่อนหน้านี้อยู่มาก ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะช่วยท่านแม่ล้างและทำความสะอาดปลาพวกนี้รอนะเจ้าคะ ลี่หลิวที่ไม่สนใจความเหนื่อยล้าเท่าไหร่นัก เพราะนางเริ่มหิวแล้วจึงตามท่านแม่ไปล้างหน้า คลายร้อน ดื่มน้ำให้ชื่นใจ แล้วช่วยท่านแม่ทำครัว เมื่อถอดเกล็ดปลา ล้างข้างในพุงปลาเสร็จ พี่ใหญ่ก็เอาหน่อไม้และเห็ดมาให้ ลี่หลิวบอกท่านแม่ว่าต้องปลอกหน่อไม้เช่นไร หั่นแบบไหน แล้วตัวเองไปนั่งล้างเห็ดด้วยการใส่เกลือลงไปในน้ำเล็กน้อย ดินโคลนที่ติดมาถึงจะหลุดออกได้โดยง่าย แล้วก่อไฟตั้งน้ำด้วยหม้อที่ใบใหญ่ที่สุด มันสามารถใส่น้ำได้มากกว่าสองลิตร เป็นหม้อเหล็กเก่าที่ยังใช้งานได้อยู่ ถึงจะไม่มีฝาปิดก็ตาม ด้วยเครื่องปรุงตอนนี้ที่มีแต่เกลือ ถึงจะมีของที่น่าอร่อยเพียงใด แต่รสชาติคงมีแต่เค็มเพียงเท่านั้น เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้ว ลี่หลิวใส่ปลา แล้วตามด้วยขิงเพื่อดับคาว จากนั้นใส่หน่อไม้ที่ท่านแม่หั่น ตามด้วยเห็ดโคลน ใส่เกลือปลายช้อน ตามด้วยความมันของปลา ความหวานจากเห็ดก็จะได้รสชาติกลมกล่อม หวังลู่มองเด็กน้อยขยับนิดขยับหน่อยอย่างคล่องมือ และไม่ลืมที่จะเป็นลูกมือที่ดีคอยใส่นู่นนี่ตามที่ลูกสาวบอก เมื่อปลาสุกแล้วจนเริ่มมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ชวนให้น้ำลายสอ นางหวังอดไม่ได้ที่จะชิมรสชาติน้ำแกงอย่างพอใจ ลูกสาวข้าเก่งในการทำอาหารตั้งแต่ยังเล็กถึงเพียงนี้ ในอนาคตหากแต่งงานออกเรือน ครอบครัวนั้นจะต้องโชคดีเอามากๆเป็นแน่ หอมจังขอรับ ลี่เฉินเดินตามกลิ่นจนมาถึงครัว เขาทำจมูกฟุดฟีดแล้วเอ่ยถามว่า ทำอะไรถึงได้หอมถึงเพียงนี้ แกงปลา ตอนนี้ทำเสร็จพอดี เจ้าไปเรียกท่านพ่อกับพี่ใหญ่เจ้ามากินได้แล้วล่ะ พวกเขาคงหิวมากแล้ว หวังลู่ได้ยินเสียงท้องร้องของลี่หลิวก็คิดได้ว่านี่ก็บ่ายคล้อยแล้ว จึงรีบเตรียมถ้วยชามจัดวางบนโต๊ะไม้ไผ่อย่างรวดเร็ว ไม่นานนักสามพ่อลูกก็เดินมาพร้อมกัน ล้างไม้ล้างมือเสร็จก็มานั่งโต๊ะอาหารอย่างพร้อมเพรียง ทานกันเถอะ ท่านพ่อพูดจบ ทุกคนก็กินแกงปลาที่สดใหม่ แทบไม่มีใครปริปาก ต่างคนต่างกินอย่างอร็ดอร่อย หวังลูคอยตักอาหารเพิ่มให้ทุกคนจนอิ่มท้อง เออ เสียงเรอของลี่เฉินดังขึ้น ทำให้เกิดเสียงขบขัน ทุกคนกินอิ่มแล้ว นางหวังเก็บถ้วยชาม ส่วนสองพ่อลูกไปช่วยกันทำรั้วบ้านอย่างแข็งขัน โดยมีน้องรองและน้องเล็กคอยให้กำลังใจ ไม้ไผ่ที่ยาวกว่าสิบเมตรถูกตัดออกเมตรครึ่ง และตัดทำเสาฝังดินอีกสองเมตร นำไม้ที่ตัดเมตรครึ่งมามัดด้วยเถาวัลย์บนกลางล่าง เป็นแพยาว โดยใช้ไม้ไผ่ยาวสองเมตรวางทาบบนล่าง เป็นตัวยึดเพื่อเตรียมเอาไว้ผูกติดกับเสาไม้ไผ่ มัดยาวเรียงกันยี่สิบอันนับเป็นหนึ่งแผ่น ทำแบบนั้นซ้ำไปซ้ำมาจนไม้หมดก็ค่ำมืดจึงได้แยกย้ายกันไปอาบน้ำข้างบ่อน้ำเพื่อทำความสะอาดร่างกาย อาหารค่ำก็เป็นปลาย่างเกลือและแกงปลาที่เหลือจากตอนบ่าย เมื่อกินเสร็จก็แยกย้ายกันเข้านอน ลี่เฉินอยากเข้านอนกับพ่อแม่ได้แต่นั่งงอนตุ๊บป่องเพราะลี่หลิวบอกว่าอยากให้ท่านพ่อกับท่านแม่ได้พักผ่อน ส่วนเราสามพี่น้องควรนอนด้วยกันเมื่อแบ่งห้องนอนกันเสร็จสรรพจึงแยกย้ายกันเข้าห้องนอน ลูกสาวเราช่างเป็นเด็กดีอะไรเช่นนี้นะลี่หงชมลูกสาวไม่ขาดปาก ตั้งแต่ความคิดการกระทำลูกสาวของเขานั้นกล่าวได้ว่ามีความสามารถยิ่งนักบางทีหากเป็นนางอาจมีโอกาสเป็นข้าหลวงได้ แต่ติดตรงที่ว่าเขารับเฉพาะชายชาตรีเพียงเท่านั้นรู้แล้วรู้แล้ว ท่านก็อย่าเอาแต่ชมบุตรสาวจนลืมบุตรชายเสียละเดี๋ยวพวกเขาจะน้อยใจเอาได้ หวังลู่ตระเตรียมหมอนมุ้งเสร็จก็ดับไฟ พร้อมที่จะเข้านอน สองผัวเมียมอบความรักให้กันและกันหลังจากห่างเหินมานานการได้บ้านใหม่นี้เป็นสิ่งที่ดียิ่งนักลี่หลิวนอนตะแคงดูสองพี่น้องที่หลับไหลด้วยความเหนื่อยล้า แต่นางกลับคิดไม่ตก นางมาเพียงวันเดียวกลับเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้มากมายถึงเพียงนี้ นางต้องวางแผนการใช้ชีวิตที่นี่ให้ดีไม่เช่นนั้นความทุกข์ยากอาจมาถึงเข้าสักวัน พอคิดถึงความทุกข์ยากคงหนีไม่พ้นภัยแล้งตอนนี้เป็นหน้าน้ำมีฝนบ้างประปราย แต่ถ้าเข้าหน้าแล้งเล่า ในยุคนี้ภัยแล้งชอบมาแบบเงียบๆเสมอ การขุดบ่อน้ำไว้และกักน้ำเป็นสิ่งที่ควรทำรวมทั้งปลูกผักผลไม้ที่สามารถเก็บไว้ได้นานๆ เหมือนอย่างมันหวานใช่แล้วมันหวานข้าจะปลูกมันให้มากหน่อย แล้วทำการแปรรูปเป็นแป้งจะได้เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น แถมยังสามารถเอามาทำได้หลายเมนูอีกด้วย หรือจะทำไปขายคงได้ราคาดี ข้าวโพดก็น่าปลูกไว้ แต่ที่สำคัญคงเป็นข้าวเอาล่ะทีนี้ก็ค่อยๆเริ่มการขุดบ่อหลังจากท่านพ่อทำรั้วกันและประตูบ้านเสร็จไม่รู้ว่าลี่หลิวคิดเรื่องอะไรไปบ้างจนคล้อยหลับไป หนาวจังลี่หลิวเอามือคว้านหาผ้าห่มแต่กลับไม่พบ ผืนหญ้านี่เย็นจริงๆเลยผ้าห่มข้าไปไหนละเนี่ยผืนหญ้าลี่หลิวลืมตาตื่นด้วยความตกใจ แล้วพบว่าตนอยู่ในพื้นที่แปลกตา นางลุกขึ้นยืนเต็มตัว แล้วเดินเตร็ดเตร่ไปรอบๆ พบว่ามีบ่อน้ำตื้นๆเพียงหนึ่งบ่อ มันกว้างใหญ่และสูงพอสมควร นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรอีก ที่นี่คือที่ไหนกันเนี่ย ฉันเดินดูรอบๆแล้ว แต่ก็ไม่มีอะไร แถมยังมีเหมือนกำแพงใสๆกั้นไว้อีก ลี่หลิวเดินลูบคลำตามหาทางออกจากกำแพงใส แต่ก็ไม่พบ ทำยังไงดีล่ะ หรือที่นี่คือที่กักขังดวงวิญญาณของฉัน ถ้าเป็นแบบนั้น ฉันจะต้องอยู่ที่นี่จนกว่าจะได้เกิดใหม่หรือเปล่า แล้วร่างของเด็กน้อยลี่หลิวนั่นล่ะ บ้าไปแล้ว ใช่ ฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ เสี่ยวเมยทุบกำแพงอย่างบ้าคลั่ง แต่ก็ไม่เป็นผล กำแพงนี่เหมือนน้ำเลย พอทุบมันก็เด้งสู้มือ แถมยังเย็นอีกด้วย ฉันต้องเจอกับอะไรแบบนี้ด้วยหรือ เสี่ยวเมยนั่งลงน้ำตาอาบแก้มแล้วมองไปที่เงาสะท้อนในกำแพงกัน เห็นเด็กผู้หญิงนั่งกอดเข่าน้ำตาคลอเบ้า ขอบตาแดงก่ำ พอเสี่ยวเมยขยับ ภาพสะท้อนก็ขยับตามไปด้วย เอ๊ะ นี่ฉันยังอยู่ในร่างของเด็กน้อยคนนั้นนี่ เสี่ยวเมยปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้นเดินสำรวจอีกที หากวิญญาณออกจากร่างเด็กคนนั้น ฉันควรอยู่ในรูปลักษณ์เดิมสิ แต่นี่ฉันยังอยู่ในรูปลักษณ์เด็กคนนั้นอยู่เลย เสี่ยวเมยหมดความอดทนกับการหาทางออกแล้ว เธอมองหาทางออกมามากกว่าหนึ่งชั่วโมง แต่ยังไม่เจอสักที เจ้ากำแพงบ้า ปล่อยฉันออกไปนะ ลี่หลิวกระวนกระวายใจแล้วนั่งแหมะลงกับพื้น กำหญ้าที่ค่อนข้างนุ่มนิ่ม จนถอนมันขึ้นมาอย่างหมดหนทาง นางตะคอกใส่กำแพงใสจนสั่นคลอนด้วยความโกรธ เมื่อนางพูดจบ ลี่หลิวก็ลุกขึ้นยืนเหงื่อแตกด้วยความหวาดกลัว เมื่อครู่นี้ข้าฝันหรือ สมจริงมากเลย ลี่หลิวบ่นพึมพำในความคิด เพราะเมื่อครู่นางยังอยู่ในสถานที่แปลกตา และมีแสงแดดอ่อนอยู่เลย แล้วถ้าไม่ใช่ฝัน ข้าเข้าไปในนั้นได้อย่างไร พอพูดจบ นางกลับเข้าไปในกำแพงนั้นอีกครั้ง ข้าไม่ได้ฝัน แล้วนี่เข้ามาได้ยังไงล่ะ ลี่หลิวยืนคิดอยู่พักหนึ่ง พอจับต้นชนปลายได้ ใช่ ต้องเป็นมิติแน่ เมื่อรู้ว่ามันคืออะไร นางจึงเดินไปที่บ่อน้ำที่สูงประมาณอก แล้วลองใช้มือน้อยๆที่เปื้อนเศษหญ้ามาปัดเช็ดออกที่เสื้อ แล้วใช้มือที่โอบอุ้มน้ำมาดื่มกิน หวานจัง แถมยังสดชื่นด้วย ดีเลย ถ้าภัยแล้งมาถึง อย่างน้อยข้าก็มีบ่อน้ำนี้ที่มีน้ำผุดออกมาเรื่อยๆให้ดื่มกินแล้ว ลี่หลิวนั่งพิงบ่อน้ำ หากปลูกพืชผักในนี้ได้คงจะดีไม่น้อย ปล่อยข้าออกไป พอนางพูดจบก็ออกจากมิติได้ดังที่นางคาดการไว้ ลี่หลิวงมหาที่จุดไฟ เมื่อเจอมันวางอยู่ในมุมห้อง จึงดึงฝาออกแล้วค่อยๆเป่าจนเกิดเปลวไฟ จากนั้นก็จุดเทียนที่วางไว้ข้างๆกัน เมื่อห้องมีแสงสว่างแล้ว นางเดินไปที่หัวนอนที่วางของใช้บางส่วน นางค่อยๆคลายปมผ้าที่มัดไว้ออกมา แล้วนำเมล็ดพันธุ์ออกมากำมือหนึ่ง ก่อนจะเอ่ยว่าข้าจะเข้าไปเบาๆ เข้าออกแบบนี้จริงๆสินะ ลี่หลิวไม่รอช้าใช้มือเล็กดึงหญ้าออกเพื่อเปิดหน้าดินเล็กน้อย เอาเมล็ดผักโปรยลง เอามือที่สะอาดวิดน้ำให้กระเด็น โดนตรงที่หว่านเมล็ดจนชุ่ม จากนั้นก็ค่อยออกไปจากมิติ แล้วนอนต่ออย่างอารมณ์ดี ก็แก๊กก็แก๊ก เสียงท่านแม่ลุกขึ้นเข้าครัวแต่เช้ามืด ลี่หลิวลืมตาขึ้นมา แล้วรีบเข้ามิติไปด้วยความใคร่รู้ว่า ข้างในนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นางเห็นเมล็ดพันธุ์ผักกาดขาวงอกออกมาแล้ว แถมยังสูงหนึ่งนิ้ว นางใช้มือน้อยปิดปากร้องอุทานด้วยความดีใจ นี่สินะ มิติที่อยู่ในนิยายที่เขาล่ำลือกัน สวรรค์ ขอบคุณที่ท่านพาข้ามาที่นี่ แถมยังให้ของดีกับข้าไว้ใช้อีกด้วย ลี่หลิวก้มกราบฟ้าดินอย่างซาบซึ้ง จากนั้นนางแยกต้นอ่อนออกจากกัน เพื่อที่จะขุดปลูกผักให้เรียงสวยงาม พอปลูกเสร็จ นางรีบออกจากมิติ แล้วแอบออกจากห้อง มองซ้ายขวาไม่เห็นใคร แล้วหยิบขันน้ำด้านใน ตักรดน้ำให้ครบยี่สิบต้นจนเสร็จ โตเร็วๆนะ ไว้ตอนเย็นข้าจะมารดน้ำให้อีกที ลี่หลิวบอกลาต้นอ่อนผักกาดขาว แล้วนำขันออกไปเก็บไว้ตามเดิมก่อนจะเดินไปที่ครัวข้างๆบ้านหาท่านแม่ ท่านแม่ ลี่หลิวส่งเสียงทักทายมารดา เจ้าตื่นแล้ว หวังลู่มองบุตรสาวที่ตื่นมาแล้วกระปี้กระเป๋าแต่เช้า เจ้ายิ้มแบบนี้มีอะไรดีๆงั้นหรือ ข้าฝันดีเจ้าค่ะ ที่แท้ก็ฝันดี มามานั่งตรงนี้ มีปลาที่เหลืออยู่ เจ้าอยากทำอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ หวังลู่รู้ว่าลูกสาวชอบทำอาหารจึงได้ถามนางก่อน ว่านางอยากทำอะไร ปลาหรือเจ้าคะ อืม แกงข้าก็เบื่อแล้ว แล้วย่างก็ย่างไปแล้ว ทอดได้หรือไม่เจ้าคะ ลี่หลิวทำท่าทางครุ่นคิดจนผู้เป็นมารดาอดขำไม่ได้ จึงยิ้มออกมา ท่าทางของลี่หลิวตอนนี้เหมือนผู้ใหญ่ในร่างเด็กยังไงอย่างนั้น แต่กลับทำให้ผู้เป็นแม่เอ็นดูนางมากขึ้น เจ้าอยากผัดหรือทอด ก็ต้องรอพ่อเจ้าก่อน อีกประเดี๋ยวพ่อของเจ้าจะไปตลาดเช้า เพื่อซื้อข้าวสารและเครื่องปรุง เจ้าอยากจะไปด้วยหรือไม่ หวังลู่มองบุตรสาวอย่างคาดหวัง เพราะนางเป็นคนคิดเมนูแปลกๆ ในใจต้องมีของที่อยากได้อย่างแน่นอน ข้าอยากไปเจ้าค่ะ ลี่หลิวรีบตอบรับคำชวนจากมารดา แล้วไปล้างหน้าล้างตาเตรียมพร้อมรอท่านพ่ออย่างใจจดใจจ่อ ไปตลาดเช้างั้นหรือ ดีเหมือนกัน จะได้ไปดูว่าที่ตลาดเขาขายอะไรบ้าง ครั้งหน้าจะได้ทำไปขายด้วยเสียเลย เจ้าก็จะไปกับท่านพ่อด้วยงั้นหรือ ลี่หงเตรียมตะกร้าสานไปด้วยสองสามใบ พร้อมทั้งกระสอบป่าน เพื่อไปใส่ข้าวสาร เห็นบุตรสาวนั่งรออยู่จึงเดินเอาหมวกสานให้นางใส่ แล้วหยิบผ้าห่มที่พาดไว้แขนซ้ายมาคลุมตัวนางไว้ ก่อนจะอุ้มนางขึ้นนั่งรถลากที่ทำความสะอาดแล้ว ใส่เถอะ อากาศมันเย็น และอาจมีหมอกลงหนักก็เป็นได้ เมื่อคืนมีฝนตกปรอยๆด้วย เจ้าต้องคลุมผ้าให้ดี เจ้าขาท่านพ่อ เมื่อลี่หงใส่หมวกสานและเสื้อคลุม พร้อมด้วยรองเท้าหนังแล้วจึงออกเดินทาง ไปดีมาดีนะ ท่านแม่ยืนโบกไม้โบกมือเพื่อส่งข้ากับท่านพ่อ ชีวิตแบบนี้เรียบง่ายเสียจริง เงียบสงบขาดก็แต่พ้องเพื่อนเท่านั้น แต่ไม่เป็นไรยังมีพี่ใหญ่ น้องเล็กให้ได้พูดเล่นคลายเหงาอยู่บ้าง รถลากเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเรื่อยๆ ท่านพ่อคอยถามข้าอยู่เป็นพักๆว่าอยากได้อะไรบ้าง วันนี้จะทำอะไร ข้าแค่ตอบว่าต้องได้เห็นกับตาก่อน ถึงจะรู้ว่าต้องการอะไร ส่วนวันนี้คงจะไปตกปลา หาผักป่ารอท่านพ่อกับพี่ชายที่จะไปตัดไม้ไผ่ ตลอดทาง ถนนเต็มไปด้วยน้ำขัง ดีที่ทางเป็นหินขรุขระ จึงไม่ทำให้ติดลมตามทาง ท่านพ่อเหนื่อยหอบระหว่างทางจึงช้าไปบ้าง แต่พอมาถึงที่หมาย ข้าได้เห็นแทบทุกคนวางของขายไว้ข้างทาง บนรถลาก บ้างก็ยกโต๊ะตั้งจัดข้าวของ จะมีก็แค่ร้านค้าที่เปิดบ้านขายของ แค่ไม่กี่สิบเจ้าเท่านั้น นอกนั้นเป็นชาวบ้านที่นำของป่ามาขาย สมกับเป็นชนบทจริงๆ เราไปซื้อข้าวกันเถอะ ท่านพ่อกล่าวแล้วก็เข็นรถลากไปหน้าร้านขายข้าวสาร ท่านพ่อซื้อข้าวสารมาสามสิบกิโล จากนั้นก็พาข้าไปเลือกเครื่องปรุง ข้าได้เครื่องปรุงเช่นน้ำปลา ซอสถั่วเหลือง น้ำมัน เกลือ จริงๆแล้วอยากได้น้ำตาลอ้อยด้วย แต่ราคามันแพงมากจึงตัดใจไม่เอา แล้วไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักแทน พ่อเห็นเจ้ายืนจ้องน้ำตาลอ้อยอยู่นาน เหตุใดเจ้าถึงไม่ซื้อมันมาด้วยล่ะ เมื่อเดินออกจากร้านขายน้ำตาลอ้อย ท่านพ่อถามด้วยความสงสัย มันแพงเกินไปเจ้าค่ะ ท่านพ่อบอกข้าว่ามีเงินไม่มาก ข้ากลัวว่ามันจะไม่พอใช้ในภายหลัง ข้าไม่อยากได้มันแล้วเจ้าค่ะ เมื่อได้ฟังคำตอบของบุตรสาว ลี่หงตื้นตันใจที่มีลูกคอยคิดเผื่ออนาคตเช่นนี้ แต่แท้จริงแล้ว น้ำตาลอ้อยนั้น พ่อซื้อให้เจ้าได้สบาย ทว่าบุตรสาวพูดก็ถูก เราควรซื้อแต่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น นี่ลูกสาวข้ามีความคิดที่โตขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หรือเพราะเราอยู่อย่างอดอยากมานาน นางจึงกลัวว่าจะกลับไปเป็นแบบนั้นอีก ลี่หงสลัดความคิดในหัวทิ้งไป แล้วช่วยบุตรสาวเลือกเมล็ดพันธุ์ผัก เจ้าเอาอะไรไปบ้างแล้ว เขาเห็นบุตรสาวหยิบนั่นนี่ไปสี่ห้าอย่างจึงถามคืน ท่านพ่อ ข้าอยากได้ข้าวโพด ถั่วเหลือง ถั่วลันเตา มะเขือเทศ พริก ต้นหอม กระเทียม ข้ายังอยากได้ข่า ตะไคร้ ต้นมะกรูด รวมทั้งฟักทองอีกเจ้าค่ะ ทว่ามา ไปร้านฝั่งนั้นน่าจะมีต้นแก่ของมันที่ปลูกได้ ร้านข้าเล็ก มีเพียงสิบอย่างเท่านั้น แม่นางน้อยต้องการมากหรือไม่ เท่าแก่เจ้าของร้านเมื่อได้ยินว่าเด็กน้อยอยากซื้อหลายอย่างในร้านตน จึงยิ้มแย้มอย่างอารมณ์ดี ท่านพ่อ ข้าต้องการเมล็ดข้าวโพด ถั่วเหลือง ถั่วลันเตา กระเทียม ต้นหอมอย่างละครึ่งโล และพริก มะเขือเทศอย่างละร้อยเม็ดได้หรือไม่เจ้าคะ ลี่หลิวหันมองผู้เป็นพ่ออย่างคาดหวัง อยากได้เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ นางจะแบ่งไปปลูกในมิติของนางด้วย เท่าแก่ ทั้งหมดราคาเท่าไหร่หรือขอรับ ถ้าที่แม่นางน้อยบอกมาละก็ ข้าคิดราคากันเองเก้าอีแปะก็แล้วกัน ข้าลดให้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ของบางอย่างนำเข้ามาจากประเทศอื่นเชียวนะ เท่าแก่ตอบไปด้วยรอยยิ้ม นั่นน่ะสิ เขาต้องได้กำไรอยู่แล้ว มิเช่นนั้นเขาจะนำมาขายทำไมกัน แต่ถ้าข้าปลูกได้แล้วเอามาขายละก็ทำกำไรมากโขทีเดียว เพราะนางเห็นแต่ละคนขายแค่เมล็ดพันธุ์ แต่กลับไม่มีขายของพวกนี้เท่าไหร่นัก ลี่หงมองหน้าบุตรสาว อยากถามความคิดเห็น ลี่หลิวพยักหน้าตอบรับ เขาจึงตกลงซื้อ ทั้งที่ราคาแสนจะแพงกว่าข้าวสารเสียอีก ไม่ใช่ว่านางอยากช่วยประหยัดเงินหรอกหรือ มือที่ถือเงินอีแปะสั่นเล็กน้อย ไม่คิดว่าราคาที่ลูกสาวอยากได้มันจะแพงเช่นนี้ ท่านพ่อ เราไปร้านนั้นกัน เมื่อได้เมล็ดพันธุ์มาแล้ว นางชี้ไปที่ฝั่งตรงข้ามที่เถ้าแก่บอกให้ไปดู ลี่หงถึงกับปาดเหงื่อเลยทีเดียว แต่เมื่อลูกสาวต้องการ เขาจึงต้องตามใจนางเพื่อวัดดวงสักครา ข้าเอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้อีก ลี่หลิวเห็นเม็ดฟักทอง แตงโม แตงกวา ต้นมะกรูด รวมทั้งขิงข่า ตะไคร้ นางจึงเอามาพอสมควร ท่านพ่อแทบลมจับ เกิดมาไม่เคยใช้เงินมากถึงเพียงนี้มาก่อน เจ้าของร้านเห็นห่อเมล็ดต่างๆในห่อกระดาษ ให้มัดด้วยเชือกเสร็จ ก็ส่งให้แม่นางน้อยด้วยรอยยิ้มเป็นมิตร แถมยังบอกวิธีปลูกเช่นไรถึงจะรอด เมื่อลี่หลิวรู้ว่าเมล็ดพันธุ์ที่นางซื้อมา อาจงอกหรือไม่งอกก็ได้ เขาแทบเข่าทรุด ได้แต่ยืนฝืนยิ้มแห้งๆข้างๆบุตรสาว ส่วนเจ้าตัวที่ได้ของที่ต้องการแล้วก็ยิ้มกริ่ม จากนั้นลี่หลิวเลือกตุ่มน้ำขนาดกลางมาสามสี่ตุ่ม แล้วให้คนงานช่วยยกขึ้นรถลาก จากนั้นดูพวกหม้อ กระทะ ตะหลิว ขันน้ำ จนของแทบจะเต็มรถลาก จึงบอกท่านพ่อว่าข้าพอแล้ว เมื่อได้ยินคำนั้นลี่หงเหมือนได้ยินเสียงสวรรค์ เขาแทบรีบอุ้มบุตรสาวขึ้นรถลากแล้วรีบเข็นออกไปด้วยความเร่งรีบ ลี่หลิวมองดูไหน้ำปลา ซอสถั่วเหลืองและน้ำมันที่วางเรียงรายกัน โดยมีฟางข้าวมัดคล้องกันกระแทกด้วยแววตาเปี่ยมสุข แตกต่างจากท่านพ่อของนางที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก พาบุตรสาวมาตลาดเช้าครั้งแรก เขาหมดไปมากกว่าห้าสิบอีแปะ นี่เขาสามารถใช้เงินจำนวนนี้ได้ตลอดทั้งปีก็ว่าได้ คราวหน้าต้องไม่พานางมาอีกด้วยเป็นแน่ เข็ดหลาบแล้วจริงๆ